สวัสดีครับอยู่กับผมช่างแจ็คนะครับจากร้าน JACKIE SOUND เพชรบูรณ์ครับ หลังจากที่เรานะครับทำตู้ลำโพงมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ ผมได้รู้ถึงปัญหานะครับว่าการทำตู้ลำโพงจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับสำหรับผมนะครับที่ไม่ค่อยมีฝีมือ นะครับในงานที่เป็นงานไม้นะครับ ตัดไม้ให้ตรงยากมากนะครับ เข้ามุมเข้าเหลี่ยมแต่ละมุมนะครับกว่าจะทำได้นะครับสำหรับงานตู้ลำโพงถือว่าค่อนข้างยากสำหรับผม นะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมจึง ได้หาข้อมูลนะครับว่าจะลงเครื่องจักรนะครับ แล้วก็มาใช้ในงาน ที่ผมต้องการใช้ก็คืองานทำตู้ลำโพงนั่นเองนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เครื่อง CNC ของเรานะครับ จะมาส่งนะครับ ผมบอกไปก่อนนะครับ เราจะใช้เป็นงาน CNC นะครับควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เลยนะครับ หลักๆก็คือไม่อยากใช้ ฝีมือ เข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าอยากได้งานที่ค่อนข้างเป๊ะนะครับ ผมละเอียดนะครับ ผมเอาว่ากันครึ่งมิลไปเลยนะครับ ผมสำหรับอ่านเครื่อง CNC นะครับ ผมเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่า CNC ของผมนะครับ มาถึงแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง นะครับ ผมโอเคครับผมป้าย ครับผมก็ช่วงบ่ายนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับเครื่องจักรของเรานะครับ ผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ถึงแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับปุ่มเดียวนะครับผม ปุ๊บไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นการกัดนะครับ เบ้าเสียบนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะจัดตู้ นะฮะ ที เอส นะครับ ว่าจะง่ายสักแค่ไหนนะครับ ในการประกอบนะครับผมโอเคครับ